สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้า ภิกษุณีปายเผยดวงชะตาปี 2566 เตือน 5 เหตุการณ์ต้องระวัง ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบเผยดวงชะตาปี 2566 เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองกับคำทำนายดวงชะตาของหมอปลายพายกระซิบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกับคำทำนายที่ทำนายไว้หลายครั้ง ล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงปี 2566 เตือนถึงเรื่องที่ต้องระวัง 5 เหตุการณ์ 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ วงเล็บไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรง ที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้เกิดความเครียด เกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4ล้อจะเกิดการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจายในเดือน 1 ถึง 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่าเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ วงเล็บที่ไหนแออัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ ย้อนคำทำนาย บาบาวานก้า แม่หมอตาบอดทำนายดวงชะตาโลกปี 2023 ย้อนคำทำนายบาบาวานก้า แม่หมอดูชื่อดัง ชาวบัลแกเรีย ทำนายดวงชะตาโลกก่อนจะเสียชีวิตเปิดคำทำนายในปี 2023 แม่หมอดูบาบาวานก้า หรือนอสตราดามุสแห่งบอลคาน หมอดูชื่อดังชาวบัลแกเรียที่เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปี 2539 ได้เคยทำนายดวงชะตาโลกไว้ ซึ่งมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามคำทำนายทำให้เป็นที่ตกตะลึงมาก แต่ก็มีหลายคำทำนายที่คลุมเครือและยังไม่เกิด โดยเมื่อ 28 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมานั้น เว็บไซต์ History Channel ได้เผยคำทำนายดวงชะตาโลกปี 2023 หรือปี 2566 ของบาบาวันกาหรือนอสตราดามุสแห่งบอลคาน ระบุว่าสึนามิพายุสุริยะหรือการปลดปล่อยพลังงานอย่างรุนแรงจากดวงอาทิตย์ โดยที่กระแสของอนุภาคพลังงานสูง ที่มีทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอน พัดพาจากดวงอาทิตย์ด้วยปริมาณและความเร็วกว่าระดับปกติในปี 2023 และทำให้ไฟฟ้าระบบสื่อสารรวมถึงอินเทอร์เน็ตล่ม นอกจากนี้ วงโคจรโลกจะเปลี่ยน โดยแม่หมอดูบาบาวันก้าใบ้ว่า สาเหตุที่วงโคจรโลกจะเปลี่ยนเป็นเพราะแรงกระแทกของอุกกาบาตที่ชนโลก ซึ่งหากการเปลี่ยนแปลงของวงโคจรเกิดขึ้นจริง จะสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะอุณหภูมิที่จะเพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งรุนแรงมากพอที่จะนำไปสู่จุดจบของโลกเลยก็ว่าได้ ในปีนี้ 2023 จะมีการทดลองอาวุธชีวภาพ โดยประเทศมหาอำนาจทั้งนี้ ทางแม่หมอบาบาวันก้า ไม่ได้ระบุว่ามหาอำนาจที่ว่านั้นคือชาติใด อย่างไรก็ตามคำทำนายทายทักอนาคตโลกของแม่เฒ่าบาบาวันก้า ที่ผ่านมานั้นมีทั้งถูกและผิด แต่ที่ทำให้ยังมีชื่อเสียงโด่งดังถึงขณะนี้ แม้จะเสียชีวิตไปนานแล้ว เนื่องจากคำทำนายเรื่องใหญ่ๆ ได้เกิดขึ้นจริง ได้แก่ การเกิดวินาศกรรม 9/11 ของสหรัฐอเมริกา อังกฤษถอนตัวจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป หรือ Brexit บารักโอบามาชนะการเลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ เกิดสึนามิในปี 2547 วันเสียชีวิตของเธอ รวมทั้งยังเกิดเหตุการณ์อื่นๆ อีกหลายเหตุการณ์ที่ตรงตามคำทำนายของบาบาวันกา ความคืบหน้าล่าสุด ติงนักเรียนใส่บาตรทิพย์ พระพยอมติงนักเรียนใส่บาตรแบบดิจิตอลใช้วิชามารทำบุญยังแอบโกง จากกรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง โพสต์คลิปวิดีโอ เด็กนักเรียนนั่งใส่บาตรแบบดิจิตอลทำเอาพระเดินอมยิ้ม โดยเด็กนักเรียนคนดังกล่าวนั้นตั้งใจนำของมาทำบุญในวันครบรอบก่อตั้งโรงเรียนแต่ลืมของไว้ที่บ้านตั้งใจอยากทำบุญจึงใช้ภาพในอินเทอร์เน็ตมาเลื่อนถวายใส่บาตรผ่านจอมือถือแทน ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่วัดสวนแก้วตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเพื่อสอบถามถึงกรณีดังกล่าวกับพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเปิดเผยว่า พูดถึงเรื่องไหวพริบของเด็กคนนี้ถือว่ามาแรงแต่ควรจะเป็นกุศลฝ่ายดีฝ่ายงามหรือไม่เอารัดเอาเปรียบใครใช้ไหวพริบปฏิภาณไม่ค่อยสร้างสรรค์ ควรอยู่กับความซื่อตรงความฉลาดแบบนี้ต่อไปในอนาคตก็กังวลว่าจะใช้ไปในทางที่ผิดๆเพราะว่าแม้กระทั่งบุญยังแอบโกงเก็บภาพมาทั้งที่ตัวเองนั้นไม่มีของมาทำบุญ คนแบบนี้น่ากลัวไม่ได้ทำบุญแต่อยากได้หน้าอยากได้บุญ เขาถึงบอกว่าความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองอย่าไปโกงคนอื่น แล้วไปลักลอบเก็บภาพมาทำบุญออนไลน์ และมาฉวยโอกาสทำบุญคือใช้วิชามาร ถ้าเด็กใช้วิชามารแม้กระทั่งทำบุญต่อไปคงมีการทุจริตการโกงจะแนบเนียนมากกว่านี้ถ้าโตไป น้องๆหนูๆทั้งหลาย ถ้าทำบุญแล้วไม่มีของให้ไปร่วมอนุโมทนากับเขาก็เป็นบุญแล้ว การอ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นบุญ การยินดีกับเขาในบุญของเขาเราก็พลอยได้ไปด้วย บุญคือการปลื้มใจ การฟอกใจ ร่วมยินดีอนุโมทนาบุญกับเขา ดับริษยาในใจเรานั้นมันก็ได้บุญ ให้กิเลสความสกปรกมันหายไปเอาเทคโนโลยีมาใช้ หลวงพ่อพุทธทาสถึงบอกไว้ว่า ต่อไปโลกจะวิวัฒนาการมากขึ้น แล้วจะนำไปสู่วินาศทางศีลธรรม เพราะฉะนั้นน่ะฝากไว้ว่าอย่าขโมยบุญอย่าโกงบุญใคร อย่าอิงแอบเทคโนโลยีเพื่อร่วมกิจกรรมบุญทุกอย่างให้อยู่ที่เจตนาหากเจตนาดีก็ดีอย่าไปเอาอย่างเลย ทำน้อยหรือไม่มีเงินก็ทำได้ภิกษุณีปายเผยเห็นรางๆใบ นี่คือนายกคนต่อไป จะไม่ได้เห็นคนเก่ากลับมาอีก ภิกษุณีปลายหรือหมอปลายพรายกระซิบ เผยคำทำนายนายกรัฐมนตรีคนใหม่มีลักษณะแบบนี้พร้อมยืนยันครึ่งปีหลังอันธพาลครองเมืองแต่หลังตั้งรัฐบาลใหม่ไม่มีเหตุรุนแรง ช่วงใกล้สิ้นปี 2565 เดลินิวส์ออนไลน์รายงานบทสัมภาษณ์ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ เปิดเผยถึงสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงครึ่งปีหลังว่า ครึ่งปีหลังอันธพาลครองเมืองแทบจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรจนถึงปีหน้าถึงจะมีการเปลี่ยนแปลง ยืนยันว่ายังไม่มีการสลับขั้วทางการเมือง มันมีการที่ไม่จับมือกัน แต่ว่าเขาก็รวมกันพอสมควรแล้วคือกลายเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่สองกลุ่ม แต่กลุ่มใหญ่ที่คิดว่ามันใหญ่อยู่แล้วเสถียรอยู่แล้วจะกลายเป็นเล็กลงกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ตอนนี้เขารวมกันหนักๆซึ่งกลุ่มนั้นน่าจะมีสิทธิ์ได้มากกว่า 70% ภิกษุณีปายยืนยันว่า มองไม่เห็นภาพอดีตนายกจะกลับมาบริหารประเทศ แต่เห็นคนใหม่ซึ่งอยู่ในแคนดิเดตเป็นคนผิวเข้มตัวใหญ่ มีตำแหน่งมียศ แต่มันจะมีช่วงเปลี่ยนชั่วคราวก่อน โดยช่วงชั่วคราวนี้น่าจะอยู่กลุ่มเดียวกันกับตอนนี้ แต่ว่าอาจจะมาให้ดูภาพสวยหน่อย หลังจากนั้นก็จะลงเป็นกลุ่มเอกชนล้วนทั้งนี้ หลังมีการจัดตั้งรัฐบาลยืนยันว่าไม่มีเหตุรุนแรงเพราะทุกอย่างนั้นถูกจัดไว้หมดแล้วรอแค่ประกาศวันที่เท่านั้น ท่านยมพูด 17 23 และ 45